มาทุกคนอะไรเป็นเกียรติกัน
เอาไปขึ้นไปเจ้าต้องล้างน้ำหนัก ไป ล้างทั้ง
เรียกพาเขาไหม พาเขาผมไหม
ไม่ให้เราก็อยากล้างให้เรา
อะไรวะนะ
มันแก่ มาเอาคนเขาเนี่ยเขาจ้างตัวมานี่
ลงมาเร็ว ขาเลยครับมาเลย
เอาร่วมไปเลยเอาร่วมไปเลยเอาร่วม
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายธัมมาอทุกขสัมปโยตาธาวิปากธัมมาอุปาติกัสสปิจา ธัมมา ติสห ธัมมาภาวะ ตัวนี้ไปเลยค่ะไม่ต่อกันนะคะแม่ มีอยู่จากปากมี
ค่ะเดี๋ยวนั่งรถไปด้วยแล้วก็
ดินจะหลุดลบกา ขณะนี้ขบวนศพเสิร์ฟน้ำประจำจุดต่างๆค่ะ ลงทองสาขาหนึ่งและสาขาสองคอยเสิร์ฟน้ำประจำสวดมาติกาบังสุกุลถวายปัจจัยร่วมงานซึ่งเป็นรองประธานในพิธี ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านบังสุกุลไตรแรกบนชาปนสถาน และจะเป็นการเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก่อนสามจะเป็นการนำเรียนชีวประวัติของผู้วายชนพอสังเขปซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสจวัชระนวลท้ายจะเป็นการกราบนิมนต์พระภิกษุสมณ
จะรับการสนับสนุนจากสจ
และสาขาสองคอยเสิร์ฟน้ำประจำจุด
รู้อยู่ คนนั้นรู้
ในพิธีฌาปนกิจจะเป็นการบริจาคสาธารณประโยชน์และงานซึ่งเป็นรองประธานในพิธีรับผู้อำนวยการโรงเรียนดำรงศิลป์อุทิศ
เรียนเชิญสจ วัชระจรเกียรติเมืองเดชจุดจุดธูปเทียนบูชา ใกล้ๆเอากัน เตรียมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน พุทธังอภิปูชยามะ อาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สัมพุทโธภะคะวา อภิวาเทมิ สวากขาโต สุปฏิปันโนภะคะวะโต ยัมปิ มายังพันเต วิสุง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส
กากกากกาเหลือง
อุปั
ขี้เกียจหลาย
อาโภลาปาริปุเรนติสาคะรังวติโตตินังเปตนังอุปกัปปะตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปายะถา มะณิโชติ
สุดยอดมิตรทุกชีวิตเราใส่ใจ ได้ใจเราไปบริการรูปแบบงานประทับใจ ถ้าจะเศร้าโศกถึงคนที่ตายไปแล้ว ก็ควรจะเศร้าโศกถึงตกอยู่ในอำนาจของความตายตลอดเวลา สังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตน เกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนหาม ต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลามเกิดช้าง และขอกราบนมัสการ ท่านพระครูสุธรรมปิยเขตเจ้าอาวาสวัดนาห้วยและท่านพระครูสังฆลักษณ์นริศนรินโทเจ้าอาวาสวัดกลางพรหมนครจังหวัดสิงห์บุรี และพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างเชิญเจ้าภาพมอบปัจจัยแก่วัดสิริสารคุณพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องกระติกน้ำร้อน
มองกล้องเลยครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ มองกล้องครับ ครับหนึ่งสองสาม มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ผู้อำนวยการจารึกโสมรักค่ะ กราบนิมนต์ท่านพระเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกบนฌาปนสถาน เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาลวันตายส่วนความดีมีความสกายดับลับสังขารจะสถิตติดแน่นชั้นร่างกายจะมีอื่น กราบนิมนต์ท่านพระครูสังฆลักษณ์นริอาวาสวัดกลางพรหมนครกุลไตรพิเศษในวันนี้กราบนิมนต์ค่ะ แล้วก็สูญสิ้นถมแผ่นดินหมดไปไร้ความเสียงชั่วดีไม่มีวายเป็นที่หมายกล่าวขานนิรันดร
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมมิโนอุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ต่อจากนี้จะเป็นการเรียนเชิญพระผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลบนฌาปนสถานซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด
ยืนเลี่ยงกันเป็นนะครับยืนยืนเลี่ยงจะถึงจะหูว่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลี่ยงแถวครับเลี่ยงแถว เดี๋ยวหน้ากระดาน เลี่ยงแถวอ่าหน้ากระดานครับ ครับ หาว่างเลยครับ
กราบนิมนต์
มองตรงไปข้างหน้าเลยครับ
ไม่นานย่อมถึงการดับไปแต่ไรมา อย่ามั่ว มีเพื่อนยากสมานบุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรมปริศนาธรรมไม่ใสสอนให้คิดเพื่อเตือนจิตตนไว้ไม่ถลำมีสติระลึกในใส่ใจจะ ถึงพระธรรมคำสอนพระศาสดา เจ็ดเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกิดที่ตำบลพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์เป็นบุตรของคุณตา คุณตาเป่งเลียงแซ่นา มีพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันทั้งสิ้นห้าคน เป็นชายสามคน เป็นหญิงสองคน คนที่หนึ่ง คุณแม่เกิดสิริวรพินพงศ์ประกอบอาชีพค้าขาย ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ คนที่สอง คุณพ่อไตรมิตรแซ่นา ประกอบอาชีพค้าขายปัจจุบัน คนที่สาม คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์ผู้วายชนเจ้าของประวัติ คนที่สี่ คุณแม่สมทวิตนารารัตน์ ข้าราชการบำนาญปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ คนที่ห้าคุณพ่อนรงค์อาชีพค้าขายปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ประวัติด้านการศึกษา คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนวิจิตรวิทยาคม ประวัติด้านครอบครัว คุณพ่อไตรรัตน์นารารัตน์ คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์สมรสกับคุณแม่นาลีนารารัตน์มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนคือ นางสาวณัฐธิดานารารัตน์ ประกอบอาชีพข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาทุ่ง ประวัติ ด้านการทำงานและการประกอบอาชีพเทพท่านได้ทำเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดท่านได้ทำงานขายของอยู่ร้านโชห่วยที่จังหวัดนครราชสีมา พออายุได้ ยี่สิบ ปี ได้บวชเป็นวันเป็นเวลาหนึ่งพรรษา หลังจากท่านสึกออกมา ได้มาทำงานที่ร้านสยามมอเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี และได้พบรักงานที่จังหวัดอุบลเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี จึงได้กลับไปทำงานที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร แต่พอพี่เขยท่านเสียชีวิต จึงได้กลับไปช่วยพี่สาวทำไร่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีเป็นเวลาประมาณ เจ็ด ปี แล้วขายอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบันนี้ ท่านทำงานด้วยความขยันขันแข็ง หนักเอาต่อสู้ คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์เป็นคนที่มีอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใส เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นิสัยตรงไปตรงมา ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ประกอบอาชีพค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จึงเป็นที่รักของผู้คนที่ได้รู้จักกับท่าน และเป็นที่รักของลูกค้าเสมอมา ประวัติไปตามกาลเวลา สิบห้า
ว่ะ
และไปกราบที่หมอนัดไม่เคยขาดพอถึงปีพุทธศักราช
แต่ว่าผู้นี้เข้ากว่าน้อง ผู้อ้ายเข้ากว่าน้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบหกในช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายน
คนคันลูกใส่ดีคือคนยังดีดีอยู่นี่เนาะ
ท่านได้ด้านซ้าย และทำการผ่าตัดชิ้นเนื้อออก หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ท่านก็เข้ารับการรักษาด้วยอาการด้วยการฟอกไตที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม รวมถึงโรคอื่นๆที่ตามมา โดยมีภรรยาและลูกสาวคอยดูแลปรนนิบัติ แต่อาการป่วยของคุณพ่อไตรเทพก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดหนักลง ในกระทั่งวันที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อไตรเทพท่านมีอาการไม่สู้ดีนัก ภรรยาและลูกสาวจึงได้นำท่านไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ซึ่งท่านมีอาการแขนซ้ายบวม เหนื่อย หอบ หายใจไม่สะดวก หมอและพยาบาลดูแลรักษาอาการป่วยของท่านอย่างสุดความสามารถ แต่คุณพ่อไตรเทพก็ไม่ตอบสนองต่อการรักษาของหมอและพยาบาล อาการมีแต่ทรุดหนักลงตามลำดับ สิ่งไม่เที่ยง มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะจีรังและยั่งยืน แสงเทียนที่เคยส่องสว่างนำทางของลูกสาวก็ดับลง คุณพ่อไตรเทพนารารัตน์ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาล นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจของภรรยาคู่ชีวิต ลูกสาวตลอดจนญาติพี่น้องทุกๆคน สิริอายุรวมขณะ เจ็ดสิบสาม ปี สิบ เดือน ยี่สิบเก้า วัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะชีวิตของสัตว์ทั้งมวลถูกความเกิดความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลาให้เพียรสร้างความดีเป็นนิจเพื่อความสงบสุขของชีวิตในโลกเบื้องหน้าเพื่อฝากเกียรติคุณชื่อเสียงวีรกรรมอันดีให้ปรากฏสืบไปชั่วกาลนานในโอกาสนี้เพื่อเป็นการไตรเทพนารารัตน์ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่อยู่นอกศาลานาบุญทั้งในส่วนของเต็นท์ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านและท่านที่นั่งอยู่ในศาลานาบุญขอให้ทุกท่านนั่งอยู่ในการสงบสำรวมเป็นเวลาพอสมควรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถานขอเรียน กราบนิมนต์ท่านหลวงปู่ฤทธิ์ภูริยาโนซึ่งเป็นองค์ประธานพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลบนฌาปนสถานกราบนิมนต์ ขอเรียนเชิญคุณพ่อ ไปถวายเครื่องเชิงใหม่ซึ่งเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องครัวของบนฌาปนสถานค่ะ ลำดับต่อไปซึ่งเป็นลำดับการสุดท้ายกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรวางดอกไม้จันทน์กราบนิมนต์ค่ะ ท่านบริเวณทางลงของฌาปนสถานทั้ง ค่ะ และสุดท้ายตามด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมศพของคุณพ่อไตรเทพนารารัตน์ร่วมวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจารึกสมรักนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดำรงศิลป์อุทิศ ที่ตั้งแถวเป็นแบบอย่างให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกๆท่านนะคะและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวิเชียรทองคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทุ่งทั้งสองท่านได้ตั้งแถวเป็นแบบอย่างให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ตั้งแถวเป็นสองแถวเพื่อขึ้นวางดอกไม้จันทน์ในครั้งนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดทางทีมงานร้านวุฒิกรโลงทองสาขาอำเภอเดชอุดมและสาขาอำเภอพิบูลมังสาหารขอกราบอภัยมาณที่นี้และจะนำคำติชมต่างๆกลับไปพิจารณาปรับปรุงในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพที่เปิดโอกาสให้ร้านวุฒิกรโลงทองทั้งสองสาขามาช่วยดูแลและจัดงานให้ในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ ท่านสสวัชระอ่อนอินสมาชิกสภาจังหวัดอุบลราชธานีเขตอำเภอเดชอุดมซึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการจารึกโสระผู้อำนวยการโรงเรียนจำรงศิลป์อุทิศซึ่งให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิเชียรทองคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทุ่งซึ่งให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรพิเศษในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านซึ่งให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในครั้งนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อไตรเทพนารารัตน์ในครั้งนี้หลังจากที่ทุกท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านกลับไปรับประทานอาหารที่บ้านของท่านเจ้าภาพทางท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มและผู้มีการขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ สำหรับรูปแบบที่ทางร้านวุฒิกรโลงทองสาขาหนึ่งเยื้องวัดบ้านตลาดอำเภอเดชอุดมสาขาสองเยื้องวัดบ้านโนนเจริญอำเภอพิบูลมังสาหาร สามารถให้บริการท่านได้นะคะ สามารถติดต่อสายด่วนไว้ที่คุณวุฒิพงษ์เชื้อไทยผู้บริหารร้านวุฒิกรโลงทองทั้งสองสาขาโทรศูนย์แปดแปด หนึ่งสองแปด เจ็ดหกเจ็ดแปด ศูนย์แปดสาม สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามสี่ห้าสำหรับรูปแบบที่ทางร้านวุฒิกรโลงทองทั้งสองสาขาให้บริการไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารรถแห่จุดพลุบั้งไฟชุดพิธีกรชุดพิธีการตกแต่งหีบผ้าประดับเมรุพร้อมน้ำดื่มฟรีห้าลังและรถรับส่งศพจากโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีเราบริการให้ฟรีค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายในงานทางร้านวุฒิกรโลงทองสาขาหนึ่งและสาขาสองไม่ได้รับเหมาแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับปัจจัยและศรัทธาของท่านเจ้าภาพ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกหลานร้านวุฒิกรโลงทองสาขาหนึ่งเยื้องวัดบ้านตลาดอำเภอเดชอุดมสาขาสองเยื้องวัดบ้านโนนเจริญตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารสามารถให้บริการท่านได้สามารถติดต่อสายด่วนมาได้ที่คุณวุฒิพงษ์เชื้อไทยผู้บริหารร้านวุฒิกรโลงทองทั้งสองสาขาโทรศูนย์แปดแปด หนึ่งสองแปด แปดหกเจ็ดแปด ศูนย์แปดสาม สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามสี่ห้าขอขอบพระคุณคณะครูจากโรงเรียนบ้านนาทุ่งทุกท่านนะคะที่เป็นผู้ช่วยของพิธีกรในวันนี้เป็นผู้เชิญผ้าบังสุกุลในครั้งนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ ขออนุญาตด้วยครับขอพื้นที่นะครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ครับ สามหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามนิดนึงครับข้างหลังข้างหลังครับเรียบร้อยครับ
เก็บรักษาดีนะลูกนะ เอาอีกพื้นเออพื้นนี้เอาอีกลูกไปซักแล้วอีกพื้นไม่เป็นไร ต่อมาแล้วแค่ไหนเลย